ขบวน 255 นะครับก็กำลังเข้าสถานีบ้านโป่ง วันนี้ก็จะมีตู้พิเศษพ่วงมาด้วยนะครับเป็น ของ รองผู้ว่าการรถไฟนะครับไปตรวจงาน
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งธรรมดาขบวนที่255รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ บ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
นี่ครับโบกี้ตรวจสภาพทางปรับอากาศนะครับวทป2พ่วงมาได้กับ 255 นะครับ คณะรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับไปตรวจงาน